รถนี่
ไม่เห็นสองแล้วเว้ย โอเควิ่ง ไปสองคนเราไปชิดแน่นอน ไกลไม่วัดไม่ได้เลย
ไม่งั้นก็ภาระคนอื่นแล้ว
<laughs>
อย่าหาทำ
เล่นไกลก็เล่นสกิด
มาดีก็มาดี
เฮ้ยเฮ้ยเขา
นี่คิดอยู่
เฮ้ย โดด โดด จะขึ้นเขาเหรอ นะครับผม มารับแล้วครับ
ประตูน็อกหนึ่งตัวครับ
ล่วงกลางอากาศ เจ็บมาก ไม่มากหรอก กระสุนเบา
คนอยู่ไหนคนอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ
ล่วงกระโดดยิงเป็นไงล่ะ
สวย <laughs>
หมดปลักกระโดดยิงอะ
เพื่อนเจ้าไปไหนไม่รู้ ครับ ลาก่อนฟิวแดงด้วย
ในเมืองหรือเปล่าในเมืองไหนในหิน
ของจริง ของจริงจัดอะพี่
ปืนโดนปืนโดน
เนี่ยมี MK ด้วยน่ะ ถือไหม ใครจะถือไหม MK อ่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ขอ
ถือไหม
อันนี้ กหก
ใจหัวหก
หกตก
โอ้สติลจบน้ำเลย
นี่
I got supplies.
เป็นไง เราโคตรซีเรียสอะ ดูดิ เทรดของกันกลางสนามรบ <laughs> ถือเลย ถือเลย มือไม่ว่างละ ตัวไหนในเมืองเหรอ
โอ้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นในเมืองหมดแล้วในเมืองหมดแล้วโดนตีนยิง
โอเค อย่ามาแย่งเหยื่ออย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ พี่แดด
ทำดีต้องทำดี
หน้าข้างหน้าวิ่งอยู่ข้างหน้าวิ่งลง
เอาเลย ลงเอาเลย โอ้โห อะไรอะนาย
วิ่งโง่ๆแล้วผมก็
ใช้ปืนผิดอะนาย
บนเขาบนเขาอยู่บนเขา
บนเขาเหรอ นี่ไงล่ะ
โอ้
ล่วงนี่ครับผม
เอาว่า
สี่วิ่ง
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ
ของจริงจ้า หมดยังครับ
โอ้โห
หมด
โอ้
ถ้าไม่มีตีซ้อนอะ
โหไทย
ไปดับไปดับตกแล้วก็ลานาชมพูตก
นี่เบอร์สามเอา MK ชมพูไหมอ่ะผมไม่เล่นแล้วจะเล่น M4 ต่อแล้ว ได้ M4 ลง
อ่ะ
อีกตีหนึ่งมานะ
เคเก็บปืนแบบ
โอ้ยมีไนท์
นะได้ M4
ขอบคุณ
วิชั่นด้วย
ไปเดี๋ยวโฟวันอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาก่อนแล้วกัน
บ้าน
ในบ้านวะ
เอามันเสือเอามัน
ในบ้านวะ เฮ้ย เดี๋ยวข้างนอกก็มี ข้างนอกก็มี เดี๋ยวผมอ้อมตัวนอกแป๊บ
Marked a location. Watch out! Help!
ตัวนอกล่วง โห เพื่อนโดนลากว่ะ เพื่อนโดนลากแล้วก็ลากกลับเว้ย ก็จะมาลากเพื่อนผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ในบ้านสองตัว
ดาว
เฮ้ย ดันเลยนะ
CG อะไรสักอย่างเนี่ยนะ เออเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย
เจ็บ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 มาก
มาฝั่งนี้ละโดดละโดดละโดดละเอาเลยนายสวย มันได้อย่างนี้ดิ MP5 ก็ตึงอะครับ
เออไม่น่าเชื่อเลย เออ MP5 ก็ตึงอะครับ
กระสุนเพียบเลยกระสุน7
ของจริง
เมื่อสี่ออกไปแล้วเขาไปเปิดไมค์คุยกับเราได้
เสียใจมั้ง
เขาเงียบใส่อะ
ผมทุบไม่ได้ผมก็จะตายเหมือนกันเมื่อกี้
<laughs> นี่กระสุน7เพียบเลยเนี่ย
งอนพี่หรือเปล่า
I got supplies.
ประมาณชั้นไหน
ไม่ได้ใส่หูฟังฟังไม่ออก
อ๋อ
ชั้นนี้ ข้างล่างเราชั้นหนึ่งอะ
มาแล้ว
เอาเลยเอาเลย จะหนีเหรอ ใต้ดินหนึ่งคน ดักเลยนะ
ถูก
ตัวม่วงที่
เอ้าหมด
ม่วง
ทีนี้สองตัวที่ใหม่
ม่วงเจอเลย
ในตึก
ตีใหม่เหรอ เออคนละตีคนละตี
ในตึกยังมีในตึก
มี
ตีหนึ่งใต้ดินใต้ดินเหมือนใต้ดิน
ใต้ดิน อืม
ปิดล้อไหม
ไปดักใช่ไหมไปดึกไปดักใช่ไหมเดี๋ยวผมดันไป
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปดักให้ เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
ไปเบอร์สามตามไป
ออกฝั่งนี้แล้วออกฝั่งนี้แล้ว
Watch out!
เสียงวิ่งออก จะ มีสองคนเลยป่ะ ไอ้บ้าเอ้ยสองคนยิงเลยไหน
Help!
ปุ้งมัน
ขอโทษ
เพื่อนจัดการเลยเพื่อน
ไม่น่าวัดสุดเลยตัววัดไม่ไหววะแต่เจ็บแล้วนะเจ็บมากเลย
เอาเลยเพื่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องรีบ
ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
มันมาชาร์จละ
มันไม่ดันไม่ดันมันเจ็บมันเจ็บต้องดึงต้องดึง
ถ้ามันไม่มาก็ดึงได้ ยิง
จังหวะนี้ต้องดึงก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเจ็บเหมือนกัน
มาแล้ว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 
มาแล้วมา
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยทำได้ดีมาก
สวย
มามามา
นะเถอะ
เอาอะไรครับผมครับผมขอต่อเปล่า GY ลวงไปหนึ่งครับผม
เฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำมันปวดแม่งก่อน วัชชะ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  อะทุกเรื่องยิสยูอะไร
หน้าผมมี
มันที่มันก็เลยเบ้
ก่อห้าชิบหายปัด
มันอยู่ใต้มันอยู่ใต้
บวกเลยบวกเลย
Help!
ปัดเจ็บจัดเลย
bro
เอ้า อะไรนะ
น่ายาไม่ได้
เอาละสวย
แอนเดอร์ก็โดย
ทุกไหน
โดย
ปัดก็หัวเฉย
เพลงหมาจัดเลยตรงซ้ายตรง
งง
ใครเล่นกับเบอร์สามระวังเบอร์สามขโมยของมันไป
ไปไป
ไม่เป็นไรครับผม
นี่วางอีกเสมอ
เราไม่ชี้ครับผม
แบ่ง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 
ขอแล้วผมให้
X9 โอ้ร้านค้ามี
ระยะนี้ผมเล่นได้
ร้านค้าอยู่ร้านค้ามันซื้อ
ก็ผมด้วยผมมาแล้วครับ
2 เมตรเข้าเลย
2 เม็ด
เหี้ย เงียบคนที่อะไรขึ้นมาโคตรผมใส่รถทับโคตรอะ
เอ้ยวิ่งออกแล้วข้างนอก ดักปะเนี่ย โอเคไม่ไปฝั่งนี้ดีกว่าเสี่ยงเกิน อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
มันอยู่ใส่มันอยู่ใส่อัดคอแม่งเด้
พยายามไม่เล่นเสี่ยงครับ ขึ้นชั้นบนแล้วเหรอ
ไอ้ย่านอัน มาใครอยู่สาม
ล่าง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 
ใต้ดินใต้ดิน
ตัววะ
ล่างล่าง
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ข้างหน้าผมเป็นเนี่ย ลงหนึ่ง
โอ้ยยิงตามกัน
ไหว มีคนเดียวบ่ใช่หรอ
กระสุน7 เอาไปเลย
ยิงลองติดมั้ย
ยังไม่ได้ยิงไม่ต้องห่วง
แมงขับรถไปแมงเข้าตาหา
ดวงเมื่อกี้ไอ้นี่ ขนมปัง2ก้อนเลย
Watch out!
โคตรเก็บของอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย MR นัดเดียวไม่ล่วงชิบหายขอลากไปเลย
ตอบบักแม่ง
<laughs> ก็4 MR ระยะนี้ไม่ล่วงกระสุนทำลาย
เออ
MR ก็บักหรอเนี่ย เอามาของไอ้นายชมพูด้วยว่า
ชมพู แล้วนะ
กระสุนนาย
อะไรอ่ะ
กระสุนไฟ
เอ้ยมีใครบอกมา
เอาเลยครับ
ในฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมีฝั่งนี้
คือ
Watch out!
โอ้ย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 ใจ
ไปไปไป
พี่ใจเย็นพี่
มัน
นี่โอ้ยดาวไฟชิบหายเอ้ย
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ได้ปะ
โอเคเดี๋ยวคานลงได้คานลงได้
มา
ตัวนี้ก็ได้แหละ
นั่นอยู่
ระวังหน่อย
มันอยู่ใส่อะเพื่อน
ไม่รู้อ่ะยิงผมเมื่อกี้ เป็นเกาะแป๊บ
เนินฝั่งนู้นมั้งลองดู
ที่ไหน
โอ้โหเกาะผมดีกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวเรามาเล่นฝั่งนี้
Thank you.
เกาะเหลือ600
Marked a location.
แล้วนะ
แต่แถวนั้นละ
จะไม่วิ่งซ้ำได้มายิงค่อยหรอ
ตรงไหนไหนอุ้ย
รู้ว่ายังไม่เห็นตัวเลยมาเจอแล้ว
อ๋อเห็นละ
เข้าหัว
ลวง
ตรงไหนที่มาเนี่ย
ไม่โดน ไม่โดน ขอลากเลย
ลากลากลาก
ไปไหนเราก็
สวย
ลากลากสวย
ไม่ต้องเล่น
ใส่ตัวอะไรต้นไม้
ต้นไม้นั้นหนึ่ง
เอ้ ยไม่ได้ใส่ตัวข้างในอ่ะเข้าหัวแล้วนี่นะ
Watch out!
เดี๋ยวผมว่าแป๊บ เฮ้ยมีคนประชิดเหรอ ใช่ไหมเฮ้ยมีคนชิดมีคนชิด ในตึกในตึกในตึก
เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมืองตัวนั้นเข้าเมืองแล้ว
เฮ้ย
ในตึกตึก
Marked a location.
ตึกหน้าตึกหน้า เดี๋ยวผมขึ้นไอ้นี่ก็ ตึกหน้าตึกผมวะชิบหายละ
พี่มีคนขึ้นบันไดพี่
มาตัดเพื่อน
ไอชิบหายเอ้ยตกใจหมดดักบันได ไอเวน
มันมีตัวมานะ
โอเค ปล่อยสับ ร้อย
สวยหมด
หมดไหมโอเคสวย
แล้วมาแล้ว
หมดหมดหมด
ฝั่งโน้นมีตัวมา
เฮ้ยใครวัดดาวอยู่นะ คุณตี้นี่ว่ะ ตัวเปล่านอนอยู่นะ โอ้ยบอท
เบอร์สี่แล้วโอ้เบอร์สี่มีประเด็น
AMR ยิง 3 นัดไม่ตายบ้าเอ้ย
อ๋ออยู่หินใหญ่นี่นะเพียร
ทะเลาะกับบอทอยู่เนี่ย
ไหนไหนมาร์ค
ตรงไหนอะมาร์คจุดล่าสุดให้หน่อย
Watch out!
วัดเต้านะวัดเต้ามันอยู่นู่นนะ
โอเค ไป กำลังวิ่งอย่างไววา
โดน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 
สวย
โอ้ย
วัดหรือเปล่าวัดหรือเปล่า
หมวกสับเหรอเพื่อน
ตรงไหนอีกอะ
มีตัวนึง อยู่ตรงโซนนั่นแหละสองตัวเลย
ตึงเกินหนา
หินบักอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ล่วง
จะเรื่องแล้วสวย
ข้ามไปเลยเพื่อนเดี๋ยวปาโมกให้
ผมโค้งให้
งั้นลากกูนะ
กำลังดันไปกำลังดัน
เดี๋ยวผมดึงก่อนนะ
นอนเล่นอยู่ แม่งกากแม่งกากไอ้เหี้ย
ดึงกันอยู่ ไปชาร์จ
ดึงเสร็จแล้ว
ไม่ยิงไอ้เหี้ย
เอาเลย ผมจะชาร์จละ
มีตัวเจ็บมีตัวเจ็บ
ชั้นในเหมือนกันวะ
มาวัดเปล่า
จัดเลยพี่
เอาเลย
Thank you.
ถ้าใครผสมพันยาเดี๋ยวผมไปซื้อให้ไอ้เหี้ย
วัดกันเลย โอเค
ไอ้ยามหน่อยครับ
ก็ผมเหลือ 300ผมโอกาสร่วงสูงมาก
เล่นอยู่มันน็อกหลายรอบแล้วเนี่ยดึงกันอยู่หลังกล่องนะ
เหมือนกัน
ผมรอผมรอใส่อยู่พี่
หมด
ไว้
เออ
หมด
ดึงเสร็จพอดี
โอเคโอเคเก็บของเลย
เฮ้ยพี่เอากระสุนมาเล่นดิ
ตกอันเดียวเลยตัวอันเดียวเอง
เป็นพ่อแม่งเลยเหี้ยกระสุนหมดแม่งเลยเหี้ย
เพื่อนกระสุนจริงๆเนี่ย ดีอะไอ้กระสุนเอดับมา40 นัดอะผมเอามา
AMR ผมมา30นัดใช้หมดเลยเนะเหลือ10นัด นี่เปิดจริงเว้ย
คนละเท่าไหร่ครับ
สองห้องการ์ดนะ
ไปไหนกันครับนี่
แย่งผมนะ
เอาแล้วก็ผมกกปอกแค่ค่ากระสุนแล้วก็เปิดกันเลย
ห้อง
ก็ค่ากระสุนนิดหน่อย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดทั้งหมดแล้ว ป๊าบไม่มีทอง ชีดโคตรดวง เอาว่าทองก้อนเดียวไม่ได้ทองคู่
กาดำมาปึ้งเอ้ยกาดำ
แบบเลย
ไม่ต้องห่วงเปิดไปแล้ว
ห้ามแย่งกูนะไอ้สัตว์
เปิดไปแล้ว
ไปเปิดห้องกระดำผมมา
รอข้างบน อุ้ยชิบหายแล้ว ตัวใหญ่ผมเปิดเองแหละ มีใครเปิดกล่องปืนได้แฟร์บ้างไหม
ไม่มี
เนี่ยกล่องข้างในนี่ยังไม่มีใครเปิดเลยเนี่ ย
Marked a location.
ไปไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์ โดนมั่วกล่องไหมเนี่ย
ผมไล่เปิดฝั่งนู้นมาให้แล้วมาเอาของที่ผมนี่ ไม่งั้นมันช้า
I got supplies.
ไม่ได้ปิดกล่องเอง
ได้ของมันล้น
ผมนี่ก็เปิด
I got supplies.
เบอร์สามแม่งไล่เปิดหมด
เนี่ยที่ผมว่ามีของชมพูอีก7ชิ้นน่ะของแดงอีก4เนี่ย
ไม่ออกเลย
โอเคตรงนี้ไหนก็นี่ก็มาละ
เบอร์4 มาเอานี่ นี่มาเอา
ครับ
นี่เปิดแล้ว แบตไม่เข้า
เอ้า มีแฟร์เหรอ
ไม่มีครับ เอ้ยกลับก็ดีมาทำไมอ่ะ
มีเนียนหนึ่งลูกว่ะได้อยู่ได้อยู่
ไอ้กาปลาเปล่าสัตว์กาปลาเปล่าปลาดีสัตว์กาเปล่า ปลาเปล่าสัตว์ มาดีเหี้ยกาเปล่า กานี่ว่า อีเหี้ยกูอยู่ข้างนอกให้แล้วเนี่ยปลากาเปล่า กาเปล่าปลาให้โดนสัตว์
เล่นอะไรกันเนี่ย
อี อีจะเด้
กด
อ่าได้
เอาดีเอาดีกลัวอะไรอ่ะ